Come and fly, come and fly away with me.
DR Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬาเสื้อรุ่นเสื้อทีมเสื้อหน่วยงานต่างๆแบรนด์จุกโรโทร 0816646143 ย้ำ 0816646143
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะผมวันนี้เราจะทริปเฉพาะกิจนะผมวันนี้ทริปจากคลองใหญ่นะผมแล้วก็มาบริเวณอ่าวกล้วยนะผม มาเกาะกูดอ่าวกล้วยนะผมอ่าวกล้วยเกาะกูดเลย วันนี้เราก็วิ่งออกมาตั้งแต่ 9:30 น.นะผม 9:30 นมาถึงนี่ก็ประมาณ 11:40 น.ก็วิ่งมาเรื่อยๆนะผมวันนี้คลื่นลมสงบนะผมก็จะตกอยู่ประมาณ2 ชั่วโมง 10 นาทีนะผมวิ่งจาก ชายฝั่งบ้านคลองใหญ่นะผมจนมาถึงบริเวณ อ่าวกล้วยตอนนี้เราถึงหน้าอ่าวกล้วยแล้วเราก็ตีมืออ้าวโดนแล้วนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะ มาดูครับผมตอนนี้เราก็อยู่บริเวณ รถ อันนี้เราก็อยู่บริเวณนี้นะผมอ่าวกล้วยที่เรามากางเต็นท์นอนกันนะผมบริเวณนี้นะผม ที่เราได้ทำการ นี่กางเต็นท์นอนนี้น้ำขึ้นสูงมากเลยนะ นี่เราก็เดี๋ยวจะพาเด็กๆมา
โอ้ยแถวนี้เสือ
พักเล่นน้ำบริเวณนี้นะผม นี่เราก็มา สมาชิกก็เป็นครอบครัวพี่วัดนะผมมาจากสุรินทร์แล้วก็ปราจีนบุรีนะผม นี่เรามาดูสมาชิกด้านหน้านะผม
อย่าเดินหน้าซ้ายไป
นี่นะผม เต็มเรือเลย ก็มีเด็กๆเล่นน้ำเปล่า ไม่เล่นเหรอ เล่นนะเดี๋ยวน้ำแม็กพาเข้าฝั่ง นู่นไงเข้าไปเล่นนู่นชายหาดนู่น นี่ผมเราก็ ตีหมึกผมด้านหน้าเราก็จะเป็นปะการังนะผม ก็มีพานักท่องเที่ยวมาดำน้ำ ดูปลาดูปะการังได้นะผมก็ตกหมึกบริเวณเวิร์กนี้นะผม นี่เวิร์กแนวชายเขาไปเลยนะผมจนถึงนู่นแหลมนู่นเลยนะครับ นี่เราก็ เดี๋ยวจะมา พา น้าๆลงบริเวณนี้นะผมอ่าวกล้วย เดี๋ยวเราติดตามรับชมกันนะผมว่า กิจกรรมวันนี้คือทริปครอบครัวนะผม ครอบครัว หลังจากที่ตีหมึกกันนะผมตีหมึกเสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวจะมาทำซาซิมิกันนะ แต่ทีนี้เราก็จะมาอยู่เนี่ยบริเวณอ่าวกล้วยนะผม ที่เรามานอนค้างคืนกันนะผม3 วัน 2 วัน 3 คืนนะผมตรงนี้นะที่เรามากางเต็นท์นอนกัน ในวันที่มีพายุนะครับผม ดูน้ำอย่างใสครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่เนี่ยด้านหน้านะผมเดี๋ยวเราจะค่อยๆหย่อนสมอไปนะผม เพื่อที่จะพาเด็กมาเล่นน้ำบริเวณอ่าวกล้วยนะครับผม นี่ ด้านหน้าเรา ดูสมาชิกเป็นไงกันมั่ง นี่ครับผม เตรียมพร้อมลงเล่นน้ำก่อนกลับ ปราจีนนะผมก่อนกลับปราจีน เดี๋ยวเราจะให้ไปดูหมึกที่ตกได้ก็พอไว้ทำเป็นซาซิมิเนาะ ไม่ได้เยอะเลยมากเพราะว่า เรามา มีแต่คันตกปลาไม่มีคันตกหมึก นี่บรรยากาศนะผม เงียบสงบมาก คลื่น เบาๆน้ำใสๆนะผม เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็ ใครที่อยาก ดำน้ำ ดูปะการังก็จากคลองใหญ่ก็ ไงเดี๋ยวจะแจ้งราคาอีกทีนึงผม ราคามิตรภาพแน่นอนนะครับ กับเรือวิภา ภาวิดามารีนะผมแล้วก็อ้วนพางทะเลบูรพานะผม นี่เรามาดูน้ำใสมากทุกคน ให้ดูเดี๋ยวให้ดู
ร้อน
ฮะ
โคตรร้อนอ่ะเล่นน้ำแล้ว
น้ำใสครับผมทุกคนน้ำใสมากอ่ะ
ไปก่อนละ
เฮ้ย <laughs> ไปก่อนเขาเลยอ่ะ <laughs> เอามา
ร้อน ร้อน
<laughs>
ไปเดี๋ยวเอาเนี่ยของอะไรเอารถตัว
เออ
ตกปลาใช่ไหม
ใหม่แล้วอะไรอ่ะเล่นน้ำนะ
เล่นน้ำก่อนก็ได้
นี่ครับผมเราก็พามาเล่นน้ำนะผมนี่ อยู่บริเวณหน้าอ่าวกล้วยนะผม อ่าวกล้วยเกาะกูดน้ำใสมาก นี่ครับผม นี่ นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะผม ที่เรา
ไปหาเมียก่อนนะ
มาจอดเรือเล่นน้ำกันนะครับ
อะไรลูก
ทีละ
มา
ไม่
อ้าว เฮ้ย เมียมาไม่ถึงเกาะเนี่ยถ้าไม่ลงอ่ะ ไม่มาเหยียบนี่คุยไม่ได้นะว่ามาถึงอ่ะ พี่ไปเยี่ยวมาแล้ว
เยี่ยมแล้ว
เยี่ยวเยี่ยวเอ้ยพ่อเยี่ยวนะ พ่อเยี่ยวนะ
นี่ครับผมบรรยากาศบริเวณอ่าวกล้วยนะผมอ่าวกล้วยเกาะกูดที่เรามาจอด เรือตกหมึก แล้วก็เล่นน้ำกันนะผม นี่คือบรรยากาศ โดยรอบข้างๆเรือนะผม เราก็อยู่ติดนี่ อยู่บนหาดเลยนะผมหาดหน้าอ่าวกล้วยนะครับ เราก็จอด ได้เล่นน้ำแล้ว นี่ครับผม
ใส่
นี่
เสื้อ
เราก็อยู่บริเวณนี้นะผมนี่ ก็ยายๆแม่ๆเขาก็เล่นทรายกันนะครับ
เก่งมาก ไม่เอามากิน
วันนี้เรามาคลื่นลมสงบมากนะครับผมวันนี้ที่เรามาจากบ้านคลองใหญ่นะผมตั้งแต่ 9:30 นะผม 9:30 อะไรนะ อ๋อ อันนี้ตัดใช่ไหมยาย
หอมจะตาย
พ่อทำอย่างนี้ใส่ด้วย
ตุยมาเลย
อันนี้ด้วย
หาจง
นี่คืออะไร
ยายบอกให้ตัด
ไม่รู้จะเก็บมาทำไมกัน
จะว่าให้ดู
พ่อนี้ด้วยพ่อ นี่เลย นี่หาอะไรหาปู หาปูไปเลี้ยงสุรินทร์เนาะ
เรียกนะตรงบ้านเรา
ดูบรรยากาศครับผม ยอดมากบรรยากาศโดยรอบ